นี่ครับ เข้ามาดูคอกวัวนะครับ ทุ่งนาพ่อตาอีกแล้ววันนี้ ทุ่งนานะครับ หว่านข้าวเอาไว้เริ่มจะงอกแล้วนะครับ เริ่มจะเขียวชอุ่ม นี่ฮะ เริ่มเขียวธรรมชาติสดใสแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นกองไม้นะครับ ที่พ่อตาเตรียมจะเผาถ่านนะครับ นี่ฮะ กองไม้ต่างๆ นี่ครับ นี่ไก่เลี้ยงเอาไว้เต็มเลยนะครับ วิถีธรรมชาติบ้านเรา ออกหากิน ไก่พวกนี้ก็จะโตเร็วนะครับ นี่ไม่ต้องให้หัวอาหารอะไรทั้งสิ้นครับ เขาเดินหากินเขาเองนะ หากินตามคอกวัว วัวก็ให้อาหารตามเดิมนี่แหละครับ ตัวนี้ก็กินสบายเลย กินตัวเดียวสบายเลย ตัวนี้ นั่น กินสบายเลย นี่พ่อขยายขึ้นมาใหม่ตรงนี้
ตัวเล็กออกมา
ไอตัวนี้มันซนเหรอครับ
บ่ มันกินหญ้าไม่ทันแม่มัน
อ๋อ กินไม่ทันแม่มัน ก็เลยต้องแยกมาต่างหาก โอ้ หูตกดีจังเลย นี่ครับ เจ๊ไก่ ให้ข้าวเปลือก ธรรมชาติบ้านนอกเราเป็นอย่างนี้นะครับ แป๊บเดียวหมด ไม่เหลือ นี่มันฟักเองหมดเลยเหรอพ่อ นี่ฮะ ธรรมชาติบ้านนอกเรา เห็นไหมครับไก่ เดี๋ยวเราจะตุ๋นยาจีนกันนะครับ ไก่ <laughs> ผมมาก็สบายใจครับที่นี่ เดี๋ยววันไหนจะมานอนกางเต็นท์ให้มันหมดหน้าฝนก่อน ใกล้หน้าหนาวนี่สบายเลยครับตรงนี้ นี่ฮะ ธรรมชาติไหมครับ สวยงาม มาดูทุ่งนาก่อนนะครับ นี่ปลูกหญ้าไว้ให้วัวนะครับ อันนี้ปลูกหญ้าไว้ให้วัว หญ้าก็โต ก็เกี่ยวตรงนี้ ถ้าไม่ทันก็ไปเกี่ยวที่อื่นมาอีก ทุ่งนากำลังสวยเลยครับ นี่ครับ ยาวไปนู่น เงียบสงบร่มเย็นดีครับ ทุ่งนา นี่ครับ ทางโน้นเขาก็ทำนากัน นี่ครับ ข้าวหว่านนะครับ เขียว เงียบสงบดีครับ อยู่นี่อยากกินอะไรก็ไม่ต้องซื้อมากนะครับ ไก่อะไรก็มีทุกอย่าง ผลไม้ต่างๆ โอเคนะครับ